สวัสดีครับ การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเป็นการขยายพันธุ์พืชที่ปลอดโรคที่นิยมใช้ในวงการเกษตรกันอย่างแพร่หลายเลยนะครับ เพราะใช้เวลาสั้นแต่ได้ต้นพันธุ์จำนวนมากที่เหมือนกับต้นพ่อแม่นะครับ แต่ขั้นตอนของการเพาะนั้นค่อนข้างซับซ้อน และมีปัญหาในเรื่องของอุปกรณ์ที่มีราคาสูงครับ ตามทันเกษตรในวันนี้นะครับจะพาไปดูเทคนิคในการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อที่ลดขั้นตอนลง และมีค่าใช้จ่ายที่ไม่สูงนะครับของทีมวิจัยคณะเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่มาแนะนำกันครับ ทีมวิจัยได้ศึกษาพบว่าสามารถใช้สารเคมีฆ่าเชื้อจุลินทรีย์และเชื้อโรคต่างๆในอาหารเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อได้นะครับ เช่นเดียวกับการใช้ความร้อนในหม้อนึ่งความดันไอ จึงทดลองนำไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์ซึ่งเป็นแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อโรคทั่วไปมาใช้ครับ โดยทดลองใช้ในการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อต้นว่านสี่ทิศ เริ่มจากเตรียมอาหารเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชด้วยวิธีการทั่วไป คือมีสูตรอาหารหลัก อาหารรองและอาหารเสริมนำไปอบความร้อนในตู้ไมโครเวฟให้อาหารวุ้นสุกก่อน จากนั้นนำออกมาคนให้พออุ่น แล้วเติมไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์ลงไป 0.005% ต่ออาหารวุ้น 1 ลิตร คนให้เข้ากันก่อนนะครับ แนะนำว่าต้องระมัดระวังให้ปลอดเชื้อด้วย โดยฉีดสเปรย์ฆ่าเชื้อโรครอบๆพื้นที่ที่จะเพาะเลี้ยงก่อนนะครับ จึงค่อยเทสารละลายและอาหารวุ้นที่เตรียมไว้ลงในขวดเพาะ ซึ่งวิธีนี้ไม่ต้องใช้หม้อนึ่งความดันไอสำหรับฆ่าเชื้อโรคเลย ขั้นตอนต่อไปนะครับนำหัวว่านสี่ทิศไปฟอกฆ่าเชื้อโรคด้วยสารคลอร็อก 2 ครั้ง ครั้งละ 15 นาที แล้วนำไปเขย่าในน้ำสะอาดอีก 3 ครั้ง ครั้งละ 5 นาทีครับ เพื่อให้มั่นใจว่าชิ้นส่วนพืชสะอาด แล้วจึงผ่าหัวโดยผ่าให้ติดส่วนฐานของหัว เพราะว่าส่วนนี้นะครับจะมีเนื้อเยื่อเจริญอยู่ แล้วจึงนำลงเลี้ยงในขวดอาหารที่เตรียมไว้ โดยไม่ต้องทำในตู้เขี่ยเชื้อครับ
ปกติทั่วไปในการเวลาเรานึ่งฆ่าเชื้อแล้วเนาะ แล้วเราถ้าเกิดเราฟอกฆ่าเชื้อไอ้เนื้อเยื่อ ของเราไม่สะอาดแล้วเรามาตัดใส่ในอาหารจะเกิดการปนเปื้อนหรือ contaminate เกิดขึ้นนะคะแต่ในกรณีของเทคนิคไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เราเอาหัว ฟอกฆ่าเชื้อแล้วมาใส่ในอาหารนะคะมันจะคุมอยู่เลยค่ะ มันจะไม่เกิดการปนเปื้อนเกิดขึ้นแล้วตัวไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ก็จะค่อยๆปลดปล่อยน้ำกับออกซิเจนออกมาทำให้พืชเราโตดีขึ้นค่ะ
วิธีการนี้นะครับช่วยลดขั้นตอนลงไปได้มาก แถมยังช่วยให้ต้นพืชเจริญเติบโตได้ดี โดยที่ไม่ต้องพึ่งอุปกรณ์ที่มีราคาแพงนะครับ เกษตรกรท่านใดที่สนใจสามารถนำวิธีการนี้ไปปรับใช้ได้ครับ